แม่แตงโมปัดสัมพันธ์บอดี้การ์ดช้างชี้ชัยวัฒน์แฉเพราะหึง แม่แตงโมปัดสัมพันธ์บอดี้การ์ดช้างอุยันไม่เคยบอกให้หย่าเมียชี้ชัยวัฒน์แฉเพราะหึงเผยโทรคุยกันทุกวันสองคน วันที่ สิบ มกราคม หกสิบเจ็ด นางพนิดาศิริยุทธโยธินมารดาของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าบอดี้การ์ดช้างจะมาแจ้งความดำเนินคดีที่สน.บางซื่อหลังจากนายชัยวัฒน์โลมากุลอดีตที่ปรึกษากฎหมายคดีแตงโมออกมากล่าวพาดพิงเรื่องชู้สาวว่า ตนและบอดี้การ์ดช้างจะไม่แจ้งความเรื่องดังกล่าวเพราะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะประเด็นคือตนต้องการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ในข้อหายักยอกทรัพย์ พร้อมยืนยันว่ากรณีชู้สาวเป็นไปไม่ได้ตนอายุ หกสิบเจ็ด ปีและบอดี้การ์ดช้างอายุ หกสิบสอง ปีอายุปูนนี้แล้วจะไปทำอะไรกันได้ ส่วนที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นเพราะนายชัยวัฒน์แอบชอบตนและหึงหวงตั้งแต่ที่บอดี้การ์ดช้างเข้ามา นายชัยวัฒน์ก็มักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวกับบอดี้การ์ดช้างและที่น่าสังเกตคือนายชัยวัฒน์โทรศัพท์มาหาตนทุกวันวันละสองชั่วโมงและมักจะคุยด้วยถ้อยคำอ่อนหวานน้ำเสียงอ่อนโยนซึ่งมองว่าผิดปกติวิสัยเพราะคนเราถ้าไม่ชอบกันจะไม่โทรศัพท์หาทุกวันแบบนี้ เมื่อถามว่าบอดี้การ์ดช้างจ้างจะออกมาชี้แจงเรื่องที่ถูกพาดพิงหรือไม่นางพนิดากล่าวว่าจากที่คุยกันแล้วมองว่าไม่จำเป็นเพราะตนไม่ใช่ดาราถึงแม้ว่าจะมีการพาดพิงว่าจะให้ไปเอาใบหย่าจากภรรยาที่จังหวัดนครราชสีมายืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง เมื่อถามว่าความสัมพันธ์กับบอดี้การ์ดช้างเป็นลักษณะลักษณะแบบใดนั้นนางพนิดาระบุว่าไม่มีมีความจำเป็นที่ต้องพูดถึงเพราะเป็นเรื่องไร้สาระพร้อมกันนี้มองว่าการที่นายชัยวัฒน์นำเรื่องชู้สาวมาพูด เพราะต้องการเบี่ยงประเด็นเรื่องเงินเยียวยาซึ่งตอนนี้ตนได้ให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ยกเลิกสัญญาแล้วพร้อมย้ำว่าการที่พูดคุยในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งยังไม่ได้บอกจะแจ้งความแต่เป็นการพูดคุยในรายการเท่านั้น